สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการจัดอันดับแรง ROV กันนะ เราก็เห็นแบบหลายช่องทำแล้วก็อยากทำบ้างนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบคลายเครียดนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นจัดตามตัวเราเองนะ โดยใช้ความรู้สึกกับอคติเป็นหลักนะคะ อาจจะเสียงอาจจะไม่ค่อยได้เต็มที่เท่าไหร่นะ เพราะว่าไม่ค่อยสบายนะคะ ก็ช่วงแบบคิดคอนเทนต์ใหม่ๆนะคะ เปลี่ยนแบบคอนเทนต์เผื่อทุกคนเบื่อคอนเทนต์สุ่มอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะก็สามารถเดี๋ยวเราจะจัดแรงนะคะ แล้วก็พูดคุยกันไปด้วยนะ ตอนแรกคิดว่าจะไลฟ์สดนะคะ คิดว่าเสียงไม่น่าไหวนะคะ ต้องพักนะ ประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เราจะรีวิวกันนะ ก็จะมีตัวเทพตลอดนะคะ เทพเล่นยากชนะบ่อยนะคะ โหดกลางไม่น่าเล่นนะคะ แล้วก็จะมีอันสุดท้ายนะคะ คือต้องพักนะอ่ะ
สำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ เติมเกมแบบใหม่นะคะ ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ง่ายกว่าเดิมไปที่ช่องโปรไฟล์กดรูปฟันเฟืองกดที่ช่อง Open ไอ ดี นะคะ สามารถ Copy ไอ ดี Open ไอ ดี นะคะ สำหรับเติมเกมจะต้องไม่มีตัวหนังสือ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวมอทอนะคะ เราขอจัดอยู่ในอันดับ อ่า อยู่ในระดับกลางนะคะ ต่อไปตัวโอเมนนะคะ เล่นยากชนะบ่อย เราจะอยู่ตรงเนี่ยนะคะ ตรง ตรงนี้อ่ะ ต่อไปฮายาเตะนะ มาข้างโอเมนเลยนะ จัดแบบความรวดเร็วนะคะ จากที่เราเคยเจอมาในแรงนะคะ ต่อไปแก๊กนะ ก็จะเป็นเล่นยากชนะบ่อย เครสนะคะ อันนี้ก็ไม่น่าเล่นนะ ต่อไปตัวมาแกงก้านะคะ เมดนะ เราจะให้อยู่ในระดับโหดละกัน ต่อไปเอเลนดอร์นะคะ อ่า เราจะเล่นตรงนี้นะ เล่นยากชนะบ่อย ต่อไปตัวทูเลนนะคะ ก็จะอยู่ในระดับ อ่ากลาง อ่า กลางๆโหดๆ อ่า ประมาณนี้ อ่า ตัวโอเมนนะคะ ก็คือไม่น่าเล่น เอ้ย โอเมก้านะคะ คือไม่น่าเล่นอ่ะ มัน มันต้องพักนะ ตามมาด้วยตัววีล่านะคะ อาจจะอ่านชื่อผิดสลับไปก็ขออภัยนิดนึงนะ พอดีเราเบอร์เบอร์นะคะ เป็นหวัดด้วยนะ ก็อยู่ในระดับโหดละกัน อ่ะ ประมาณนี้ มีด้านะคะ ก็จะอยู่ใน อ่า ระดับกลางนะ คือไม่ได้อคติเลยนะเว้ย คือมันแบบ เออ สุดๆ เออ อ่า ตัว ตัวอิลูเมียนะ อยู่ในระดับกลางนะคะ ต่อไปตัวนี้ อ่ะ ตัวอยู่ในระดับกลาง ต่อไปวันเดอร์แพทนี้นะคะ ไม่ค่อยเห็นมีใครหยิบมาเล่นนะ ก็จะอยู่ในระดับ อ่า กลางละกันนะ ต่อไปตัวลัมเบอร์นะคะ ไม่ ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ ต่อไปตัวสลิมนะคะ ก็ไม่น่าเล่น อ่า ต่อไปอันนี้ก็ต้องพักนะคะทุกคน อันนี้ก็ต้องพักเหมือนกัน ต่อไปตัวลาเรียวนะ ก็อยู่ใน อ่า เล่นยากนะคะ ชนะบ่อย อเลเตอร์ก็โหด อ่ะ ต่อไป carry ของเราจะอยู่ในระดับไหนดี อยู่ในระดับ อ่า โหดละกัน เพราะว่าเจอมานะ ต่อไปตอนนี้เราให้เป็นเทพเลยนะ เพราะว่ามันสามารถพลิกเกมได้นะคะ ก็คือไม่ได้อาคติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> อ่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัว เมซาวนะคะ ตัว อ่า ลิเลน่าก็จะอยู่ในระดับโหดละกัน อืม นาตาย่าก็จะเป็นเทพนะคะ เล่นทีก็ชนะตลอดจบ เรียวมะก็ไม่น่าเล่นนะคะ แผ่นนี้ไม่มีใครหยิบมา ซุปก็อยู่ในระดับกลาง แบทก็ระดับกลาง ช้างนะ ก็อยู่ในระดับไหนดี อยู่ในระดับกลางนะคะ ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ ยอนะคะ อันนี้เราก็ให้ตีคู่กับนาตาย่าเลยนะ ก็จะเป็นเทพนะคะ ชนะตลอด เออ อ้างอิงจากแบบใครเอาไปเล่นก็เอาไปเอาไปเล่นนะคะ ปกติก็เล่นตาราง เพิ่งเคยจัดครั้งแรกนะ อันนี้ก็อยู่ในระดับนี่นะคะ เอลสุให้ตรงนี้นะ เล่นยากชนะบ่อย เวเลสนะ ให้อ่า ให้โหด ลินดิสนะคะ ก็คือต้องไม่น่าเล่นละ แพทนี้นะ อ่า ตัวนี้ก็อยู่ในระดับกลางนะคะ บัตเตอร์ฟลายก็จะเป็นตรงนี้นะคะ เล่นยากชนะบ่อยจริงๆ บัตเตอร์ฟลายมันไม่ได้เล่นยากอะไรขนาดนั้น แต่มันก็ชนะบ่อยนะ เปลี่ยนละกันให้อยู่ในระดับเทพ เอ้ย โอ้ทุกคนยังมีอีกหลายตัวนะคะ ที่เราให้เราจัดใส่แรงอ่ะ ไปกันแบบรวดเร็ว อันนี้ก็จะอยู่ใน อืม เราจะใช้ความคิดแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง วินะคะ ในการจัด ก็จะเป็น อ่า นี่ อ่ะ ให้ ให้เป็นเทพละ เออร์เรอร์นะคะ ตัว main ของเรามา แวนก็จะเป็นเทพ เทพแวน สกัดนะก็ เอ่อ ไม่น่าเล่น โมเลน อันนี้ก็จะเป็นนี่มา ต้องพักนะคะ ทุกคนมันต้อง เอ้ย อันนี้ก็โหดอยู่เด้อ อิลูเมียก็ให้ ให้เป็นโหดนะ เรดก็จะเป็นนี่นะ ฉีก็จะเป็นนี่นะ เล่นยากชนะบ่อย เทรนนะคะ ก็คืออยู่ในระดับกลาง อันนี้ก็พักนะ อันนี้ก็พัก อันนี้ก็นี่ นาคอสมาเล่นยากชนะบ่อย เฮ้ยทุกคนตารางเรามันเริ่มแน่นละ เดี๋ยวมันก็จะขยับไปเรื่อยๆนะคะ บูหลานก็จะเป็นอันไหนดี ระดับกลางเหรอ เอ้ยบูหลานให้เป็นนี่นะคะ เล่นยากชนะบ่อย เราต้องขึ้นมานิดนึง เทพ เทพ ตั้งตัวนี้มา เอ้ย อันนี้ต้องเป็นระดับกลาง อันนี้ก็จะเป็นนี่นะคะ นี่มา ทุกคนตารางเราเริ่มขยายแล้วนะ เล่นยากชนะบ่อยมา เอนโซ ตัวนี้ก็เป็นไม่ ไม่ค่อยน่าเล่น เพราะว่าเราไม่เล่น คีร่านะคะ ก็จะเป็น อ่า อยู่ในระดับโหดละกัน อาดูอินนะ กลาง อ่ะ ดาซี่ใช่ป่ะ ตัวอะไรไม่รู้อะ มันเยอะเกิน ก็อยู่ในระดับ อืม กลางๆนะ อันนี้ก็กลาง ฟอเรนนะคะ ให้อยู่ในระดับเทพมา ต่อไปเมร์กก็จะอยู่ในระดับ อืม ไม่ค่อยในระดับกลางอะ อันนี้ก็กลาง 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 กลางอีกละ กลางเยอะจัง อันนี้ก็ไม่น่าเล่น อันนี้ก็ไม่น่าเล่นอ่ะทุกคน มันไม่แรงอ่ะ อันนี้ก็ต้องแบบ อืม กลางๆนะ ซิลก็จะ ก็จะอยู่ในระดับกลางเหมือนกัน มันอยู่ที่แบบสมดุล balance นะคะ อันนี้ก็จะกลางอ่ะ บางคนเราไปเล่นก็โหดนะ อาริสนะ ให้ให้อยู่กลางนะคะ ก็จะเป็น carry ก็แผ่นนี้ไม่ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่โจ๊กเกอร์นะ ไอริก็ไม่น่าเล่นนะ โตโร่น่าเล่นมากนะคะ ให้อยู่ในระดับเทพชนะตลอดจบนะ ตีมี่ก็ต้องพักนะ ต่อไปลิง ลิงให้อยู่ในระดับโหดนะ บางคนก็ว่าก็จับเล่นก็โหด แพนด้าก็โหดอะ ซานิสโหดมากทุกคน เทพอะแบบโอ้ยตีคู่เลยนะ เตี่ยวเซียนนะคะ อยู่ในระดับ อ่ะ เล่นยากชนะบ่อย แฟลชต้องมา นี่นี่นี่เล่นยากชนะบ่อยมา ซานิสนะคะ อ่า ไม่น่าเล่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแผ่นนี้ ซิลก็ต้อง ต้อง เอ้ย ซิปนะคะ ไม่ เราไม่ชอบเว้ย นี่ต่อไปตัวอันนี้แล้วก็ไม่น่าเล่นเหมือนเดิม กลางๆอะ ลิกเตอร์นะคะ เขาบอกแผ่นนี้โหดมาก อ่ะ ให้อยู่ในระดับ เล่นยากชนะบ่อย อ่ะ ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นเล่นยากชนะบ่อยนะคะ ต่อไปตัวลิปโป้ก็จะอยู่ในระดับโหด อ่ะ อ่ะ อันนี้ก็ไม่น่าเล่น เพราะว่าเราไม่ชอบเล่น ไม่น่าเล่น อ่ะ ไม่น่าเล่น ไม่น่าเล่น คิวเลนนะคะ เทพ เป็นเทพเลยทุกคน ต่อไปทาร่าก็จะเป็นอยู่ในระดับโหด อืม ต่อไปนะคะ ลี่ก็จะเป็น อ่า ไวโอเลตของเรา ก็เทพอะชนะตลอดนะ ก็ไม่ได้ลำเอียงอะไรหรอก อันนี้ก็ไม่น่าเล่นนะ กาลีก็น่าเล่นมากทุกคน มัน มันเคลียร์คีย์โหดมาก อยู่ในระดับโหดนะ เพนก็อยู่ในระดับให้อยู่ในเทพนะคะ มา ไบรท์ก็เล่นยากชนะบ่อย เด็กต้านะคะทุกคน อ่า ให้อยู่ในระดับไหนดี โหดละกัน ก็ถือว่าโหดใช้ได้ อันนี้ก็โหดอ่ะ อ่า อาเลนนะคะ ให้อยู่ไหนดี เฮ้ย แต่อาเลนแผ่นนี้เขามานะทุกคน ให้อยู่ในระดับ อ่า เล่นยากชนะบ่อยนะคะ ก็แอบเล่นยาก ซีเนเทีย อ่ะ เล่นยาก อันนี้ก็ไม่ค่อยน่าเล่น นี่นะคะก็จะเป็นลาวิลอยู่ในระดับโหดอะ ทอดก็อยู่ให้ให้มาตรงนี้เลยมามาอยู่ตรงนี้ ซันต้านะคะให้อยู่ในระดับเทพมา ตีข้างเลยอิกกี้นะคะอยู่ในระดับโหดก็ถือว่าแรงแผ่นนี้ แต่น้องอ้อยนะคะก็ก็โหดอะแล้วตอนสุดท้ายนะคะทาชิก็สุดเทพนะคะก็จะเป็นเล่นยากชนะบ่อยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราลองบันทึกแล้วก็ดาวน์โหลดตาราง ดาวน์โหลดรูปภาพ เข้าสู่ระบบเพื่อยกระดับการดาวน์โหลดรูปโปรไฟล์ของคุณนะคะนี่ก็จะขึ้นมา ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราก็จะเป็นบันทึกรูปนะคะ ประมาณนี้บันทึกรูปมันลงมาในคอมนะ เดี๋ยวเราก็เซฟรูปไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปโพสต์ให้ไว้ในแฟนเพจกับอันนี้นะ กับอะไรเขาเรียกว่าอะไรดีแฟนเพจกับช่องชุมชนนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนตัวนะคะในการจัดของเรานั่นเองก็จะมีแบบเออคลิปมาคลายเครียดนะคะก็จะมีแบบตัวที่เราเล่นบ่อยๆแล้วก็จะจัดให้นะก็จะแบบเทพชนะตลอดจริงๆก็ อืมประมาณนี้นะคะก็ลองไปจัดไปเล่นกันดูนะคะเพื่อแบบคลายความเหงาแก้เครียดใน ROV นะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปคลายเครียดสั้นๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ